โอเคครับก่อนอื่นก็สวีดัสสวัสดีเหล่าผู้กล้าทั้งหลายด้วยนะครับนะเออวันนี้พบกับผมก็จ่าแย้มจุดสามแปด เช่นเคยครับอยู่ในช่องของเฮียหมีที่รัก Official X ห้า นะครับนะ อ่าเฮียหมีก็ได้ ให้จ่ามาพากในช่องนี้นะครับนะเออฝากเพื่อนๆมากด ไลค์กด Subscribe ให้พี่จ่าด้วยนะครับนะ เช่นเคยครับเราอยู่ในช่วงของ Lucky Time รอบเช้าของลุงสองแจ้งเกมมา มี PG สี่ เกม joker สี่ เกม และ pragmatic สี่ เกมนะครับนะ เป็นกลุ่มที่แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกสูง แต่มันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะครับนะ ของแบบนี้มีได้มีเสียจำเอาไว้นะเพื่อนนะ เออ มีนี่ด้วย พูดจิ๋วที่เรากำลังจะมาเล่นกันนะครับนะ อ่า เช่นเคยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น งดเล่นตามเด็ดขาดนะครับนะ วันนี้จะมีเทค ไม่ใช่เทคนิคหรอก มาเล่นให้ดูเลย พกทุนมา สองพัน กะว่ายับเบ็ดสามสิบอย่างเดียวเลย ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็แดกกูให้หมดนะเพื่อนนะ <laughs> ใช่ไหม มันต้องไม่แดกสิใช่ไหม อยู่ในช่วง lucky time แบบนี้ ยังไงก็แดกให้ไม่หมดหรอก เพราะกูออกซะก่อน <laughs> โอเคไป ไม่รอช้าไปเลยดีกว่าไป go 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 วันนี้เราก็พาทุนกันมาเยอะหน่อยใช่ไหมเออ มันจะได้ปิวไอ้จิ๋ว รอบเช้าของ วันนี้ใช่ไหมเออ มา พอ bet สามสิบ วัดใจ พาทุนมาสองพัน ได้คือ จะจะขอบอกก่อนว่า ถ้าได้มันก็ได้เลยนะ เออ ถ้ามันแตกคือมันแตกสุดเลยนะ bet สามสิบนะ แต่ถ้ามันไม่จ่ายนี่ ตัวใครตัวมันครับเพื่อน เออ นะ ตัวใครตัวมัน ใช่ไหม ตัวใครตัวมันจะไม่เกี่ยวนะ เทคนิควันนี้ไม่มีนะ เออ กด auto อย่างเดียว สามสิบหมุนต่อเดียว รอบนี้เราก็ปั่นมือกันก่อนนะ เช็คหน้าลายคำนวณ แต่เงียบจัด พอเป็นสามสิบหมุน อย่างที่เคยบอก วัดดวงเอาถ้าเข้าฟรีก็เข้า จ่ายหรือว่ามันจะแตกนอกก็แตกมา เทคนิคไม่มี อัด bet สูงไว้ก่อนใช่ไหม bet สูงมันได้เปรียบอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนะเออคือแบบถ้ามันแตกจริงๆนะ คือมัน แตกเกินอ่ะแต่ถ้ามันไม่แตกนี่มันดูดหมดนะเพื่อนนะเออ เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่า ว่ามันจะแตกให้พี่จ๋าหรือเปล่านะ พี่จ๋าก็ขอให้มันจะแตกให้พี่จ๋านะ เมียจะได้ไม่ด่าใช่ไหม เพื่อนๆที่ดูก็อย่าเอาไปทำตามนะมัน ทุน สองพัน กับ bet สามสิบ นี่มันแบบมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเยอะเลยนะพี่จ๋าว่านะ ค่อยๆไต่ bet เอาแล้วกันนะ แต่วันนี้พี่จ๋ามาเล่นให้ดู ว่าถ้าเรากล้าเสี่ยงกล้าวัดกับมันนี่ ผลลัพธ์มันจะได้ไหม แม่งปาเข้าไปหกร้อยแล้วมันกินกูไป หัวจะปวดนะเพื่อนนะ ถือว่าลายคำนวณค่อนข้างจะเบาอยู่นะ โอเคได้มา ได้แม่เหล็กมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคำนวณเลยเพื่อน ใจกูเต้นเต้นแบบ ตุ๊บตุ๊บตับตับตุ๊บตุ๊บตับตับแล้วตอนนี้ เฮียแล้วไง เฮียแล้วจิ๋ม เจ็ดร้อยหายไปแล้ว เจ็ดร้อยหายไปแล้วเพื่อนกับสามสิบหมุนแรก เจ็ดร้อยหายไปแล้ว คำนวณก็แบบ ได้มาไม่เยอะนะ คอมโบไม่ค่อยจะออกสักเท่าไหร่ ขอเปิดโทโบดีกว่านะโทโบคู่ของเราโทโบคู่แรงหน่อยสามสิบหมุนเหมือนเดิมเพื่อน ยัดสามสิบหมุนอย่างเดียวนะ โอ้โหได้แม่เหล็กดอกนี้แตกเป็นวายแน่นอนแตกเป็นวายแล้วยังไงขอคิวช่องหนึ่ง ได้ขนมปังกับคิวแตกเป็นวายช่องสามได้เคแน่นอนแล้วเพื่อน ได้เคแล้วนอนโอ้โหเต็มแผงตรงนี้แปดสามสองจุดห้าสิบสตางค์ นี่ แตกนอกครับเพื่อน ฟื้นเลยนะแตกนอกฟื้นเลยนะ เออแตกนอกฟื้นเลย ทุนกลับมากำไรบวกสองร้อย เลิกเลยไหม กำไรสองร้อยแล้ว บ้ารีบเลิกไปไหนใช่ไหม คนดูยังไม่สะใจเลยยังไม่ได้สมน้ำหน้าจ่าเลยใช่ไหม โอ้ย scatter เพื่อน scatter สามตัวแล้วได้คิวมีลุ้นอีกมีลุ้นมีลุ้น โอมเพียงโอมเพียงโอมเพียงโอมจงมาโอ้โห ไม่มาว่ะ เฮ้ยพอเปิดโทโบคู่ของเรานี่มันเริ่มมีคำนวณเยอะนะ เพื่อนๆสังเกตไหม รอบแรกมันดูดเราไปจัดเลยสามสิบหมุนแรกรอบหลังมันเริ่มมีคำนวณคอมโบหนักๆมาให้เราแล้วนะ ลุ้นเข้าฟรีอย่างเดียวเพื่อนเอ๋ยเกมนี้ ข้างนอกก็แตกโหดนะจ๋าว่านะแต่ว่า ชอบข้างในมันนะเกมไอ้พูดจิ๋วนี่ K กับ J มาสิบแปดบาท A ช่องสามมีไหม ได้สิบกับแม่เหล็กโอ้ยลุ้น scatter อีกแล้วเพื่อนแตกเป็น Y ได้ลุ้นได้ Q กับ A แน่นอนแล้ว scatter จงมามาแล้วมามาโอ้ยมากี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยยังได้ลุ้นอีกเพื่อนตกมาอีกตกมาเอาตกมาอีกกี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสาม เฮียยี่สิบเอ็ดหมุน ยี่สิบเอ็ดหมุนเลยเพื่อน ตาย มึงจะจ่ายไหมเนี่ยยี่สิบเอ็ดหมุนนี้ bet สามสิบนะย้ำว่า bet สามสิบนะ ถ้าจ่ายนี่ทีเดียวพอเลิกเลยเออ มา ถ้ามีการคำนวณมันจะเพิ่มตัวคูณใช่ไหมเออ มาลุ้นกัน เออขอคำนวณมาก่อนตัวไม่ต้องหนักก่อนนะเออตัวเบาๆมาก่อน ลูกเจกรอบทอง มาได้ลูกเคกับขนมปังเก้าสิบเก้าคูณสามเอง แล้วไงคิวหนึ่งมีด้วยแตกเป็น Y แน่นอนครับได้ A แน่นอนแล้วได้ A กับแม่เหล็ก หาง สองห้าสองโอ้โหพันสองหกสิบ แค่คูณห้าเองนะ เออมาต่อเนื่องคอมโบมา ไหลๆไปลูกสิบอีก ห้าร้อยสี่ ไหลๆไป ไหลๆไหลๆเคกับแม่เหล็กอีกร้อยเก้าสิบสอง ปาด เหลือจะเชื่อ สองพันสองร้อยห้าบาทไปก่อนนะ เออกับก้อนโตอีกเหลืออีกสิบเจ็ดหมุนเพื่อนอีกสิบเจ็ดหมุนคูณเก้าแล้ว ลูกสิบมาอีกแล้ว ตัวคูณขยับตัวคูณขยับ คิวสามอืมตัวคูณขยับไปดี ยังไงต่อ น่าจะ แม่งเข้าทีเดียวพอเลิกเลยเชื่อจ่าถ้าเข้าแบบนี้ แล้วเหลืออีกสิบห้าหมุนนะครับ ไม่เลิกได้ไงใช่ไหม มาอีกไหม อีกสิบสามหมุนนะจ่าว่ามันต้องมี หนักๆแน่เออขนมปังกับเจมา หนึ่งพันสี่สิบสี่ โอ้แม่งดอกทานตะวันไหม ไม่มาว่ะช่องหนึ่งตัวเพลงด้วยนะ หนึ่งพันสี่สิบสี่ อีกสิบสองหมุน แตกไปสามพันหกแล้วอ่ะ เอาจัด ได้ขนมปังอีก ภาพเข้าไปสี่ร้อยหกสิบแปดลูกเจสองมาไหม ไม่มาว่ะ อุ้ยมันไหลดีจังวะวันนี้กับรอบเช้าแบบนี้ของ Lucky Time ของเรานะเออใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้แต่โหดๆแบบนี้ จ่าปักหมุดให้แล้วคอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะเพื่อนนะ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปใช่ไหมแต่ของแบบนี้มันมีได้มีเสียนะเพื่อนนะ แต่ดูดิถ้ามันแตกดูดิ ดูดิถ้ามันแตก แม่งมันเริ่มไม่จ่ายว่ะ แม่งบอกกูยองนิดนึงนะมึงไม่จ่ายให้กู ไอ้เชี่ย โอเค คำนวณมาที่ สี่พันเก้าจุดห้าสิบ สตังค์นะ จบ สามสิบ ได้กี่หมุนนะเราเราหมุนไปปูพอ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 กูไม่ปั่นแล้วกูไม่ปั่นแล้วกูไม่ปั่นแล้วเอา ได้อีกแล้วเพื่อนซิก้าแตกเป็นวายได้ลูกเคขอแม่เหล็กช่องหนึ่งมีไหมได้สิบกับ เอ เค โอ้โห แตกเป็น โอ้แตกเป็นวายอีกแล้วถังเบียร์แตกเป็นวายยังไงเพื่อน ดอกนี้ยังไงโอ้จบที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม จบที่หกพัน พาทุนมาสองพันถือว่าได้สี่พัน โอเคเลยเพื่อนพอดีกว่านะ มันแตกหนักให้เราแล้วใช่ไหม เราอย่าไปดันอย่าไปฝืน พอดีกว่านะจ่าว่านะไม่ไปต่อนะ กับเบ็ดสามสิบจ่ามาเล่นให้ดูแล้วนะถ้าได้ก็คือได้แต่ถ้าเสียมึงชิบหายแน่ <laughs> เพราะเบ็ดมันสูงนะ โอเคถ้าใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับนะฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด subscribe ให้พี่จ่าด้วยนะครับนะ เช่นเคยครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามเด็ดขาดนะครับโอเคเกมหน้าเป็นเกมอะไรฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ